สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องนะครับทางช่องนิว พารวยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้ก็จะมาแสดงความดีใจพร้อมกับแนวทางต่องวดของหมอกุ๊กแล้วก็หมอผ่านนะครับผมงวดก่อนเสียดายมากเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่นะครับผม สามเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดสาม ตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ อืมเข้ามาแล้วฝากกำลังใจนะครับผมขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมเนาะก็ถูกทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันสำหรับแนวทางของหมอพุกกับหมอพานนะครับเจ็ดเจ็ด แล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามแนวทางของหมอกุ๊กพร้อมๆกันเลยนะครับ
อ่าต่อเจ้าแม่ตะเคียนอ่าตะเภาเงินตะเภาทองบ่
อืมแม่สอยเงินสอยทอง
อ๋อ <laughs> สร้อยเงินสร้อยทองโอ้ยวันที่ตั้งชื่อให้ไหมเนาะ
ชื่อเพิ่นม่วนเนาะค่ะเนาะ
แม่สร้อยเงินสร้อยทอง
อืมนะ
ถวายน้ำเปล่ากับน้ำแดง ต้องจุดธูปว่าไป
ถูกถูกเทียนอยู่วัดโอ้ยอยู่บ้านเขาก็เต็มเยอะแยะบ่ได้มาเนาะ
อืมที่ได้เอามาวางที่ล่ะ หลายอยู่
แม่จะได้ให้ปัง
อืม
ครับแม่จะได้ให้ปังๆเนาะงวดนี้เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ๆง่าย
แม่เอ้ยมาขอโศกด้วยมื้อเนี่ย ให้เป็นแนวทางให้มาโลดสามตัวตรงโลด
ครับ
ค่ะวันที่หนึ่ง
เอออยากให้เฮ็ดหยัง
เนาะ
อยากบูรณะหม่องใดเฮ็ดหม่องใดกะ
อืมสั่งว่าสั่งว่าหมองได้ก็บอก
เออสั่งวัดสั่งว่าหม่องใดก็บอก
เออจะเป็นสะพานบุญให้
ถ้าสั่ง แม่นสิเป็นสะพานบุญให้
อ่า
อ่าบอก
อืม ว่า
<coughs> ทุกขโถทุกขฐานังพระเจ้าอยู่หัวเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าคูเจ้ารูเจ้าเขาเจ้าป่าเจ้าวัดเจ้าวาเอ๋ยอยู่หรือยังโลกังอวิทูโอม สักเกกาเมจรูเปกิติกราตเตจันตริเควิมาเน ที่เประเทจะกาเมตรุวนาคหาเนเกหวัตุมิเกเต พมมาจายันตุเทวชรวิสเมยกาคันทัพพนาคา ติตันตาสันติเกยังมุนีวลังวาตนังสาธโวเมสุนันโต ธัมมสวนากาโรอายัมปทันตาธัมมสวนากาโรอายัมปทันตา ธัมมสวนากาโร อายัมปทัน ตา ข้าพเจ้าขอน้อมจิตกราบอาราธนา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจ้าภูมิเจ้าที่ทั้งที่บ้านที่เรือนสถานที่แห่งนี้ก็ดีที่วัดที่วาแห่งนี้ก็ดีเจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียนทอง
สร้อยเงินสร้อยทอง
สร้อยเงินสร้อยทองทั้งสองตนเออวันนี้ลูกหลานจะมากราบขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่สร้อยเงินสร้อยทองนี้นะ ที่เคยให้โชคลาภแก่ ชาวบ้านนะครับวันนี้พานพุทธศิลป์นะครับจะมาเป็นตัวแทนให้กับพี่น้องป้องปายนะอยากจะขอโชคขอลาภขอบุญบารมีของพึ่งบุญบารมีแก่
แม่ส
แม่ตะเคียนทองสร้อยสร้อยทอง
แม่สร้อยทอง
สร้อยเงินนะจงดลบันดาลให้กับอ่า เอฟ ซี น้องนิวแล้วก็ เอฟ ซี พานพุทธศิลป์ด้วยอ่าตามความปรารถนาต้องการที่จะได้นะ
อืม
สามตัวตรงๆแดงๆจึงขืนเด้อแม่เด้
เออถ้าได้อยากได้หยังก็สิไดุ้บูรณะได้เฮ็ดให้ให้ไปเฮ็ดให้เห็นเด้อเออ
อสาธ อ่าได้บูรณะสร้างวัดสร้างวา อ่าให้สร้างวัดสร้างวาเป็นสะพานบุญให้กับผู้มีพระคุณให้กับหลวงปู่หลวงพ่อเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่นะท่านจะได้อ่ามีที่อยู่อาศัยได้สุขสบายนะปฏิบัติธรรมให้ได้มรรคได้ผลอ่าสืบถึงพระนิพพาน ในอนาคตการ นี้เถิดสา
โอ้สาธุครับผม
ธุ
จุดดูบ่ถูก
แข็งเป๊กเลย
เออบ่ได้ขวดขวดสิได้ขวด
อ้าว
อ๋อบาทนี่เขาสิได้เสียงบ่ทันได้เพิ่มบ่
อ้าว ได้เพิ่มได้เพิ่มถามประวัติก่อน
ครับ
อ่า
หรือยังไงที่จุดจุดทีเดียวเลยแล้วจุดไป
ผม
จุดจุด
เรื่อยๆหรือเปล่า
ครับครับผมจุดจุดรอเลยก็ได้ครับ
รอจุดรอแล้วก็คุยกันรอเนาะ
อ่า
เออ
จุดเราก็คุยรอไปแล้วก็ส่องไปด้วยเนาะ
อืมจุดก่อนแล้วก็คุยถามเนาะ
ครับ
ค่ะ
โอเค
ให้แม่จับ
อ่าวันนี้อยู่ที่อ่าวัด
แม่ ไอ้แม่
<chuckles>
วัดบ้านหนองตะคอง
ผู้ใหญ่แล้วต้องให้แม่
ครับ
อ่า
ครับ
แม่คือแม่ปังแล้วนะงวดก่อน
แม่ปังแล้ว
แม่แม่ไปจุด
งวดที่ผ่านมาแม่ปัง
เออแม่
เออ
ปังแบบไม่รู้เรื่องเลย
ไปจุดแม่ปังแล้ว
ครับปัง
แม่ไปจุดอยู่เขากระโดงได้เจ็ดเจ็ด
นี
โอ้โห
แต่ว่าไม่ได้มาออกช่อง
่
อื
ใช่
แล้วก็
ม
ใช่
ไม่ได้หยิบจับไว้ด้วย
เอาก็ได้สี
อือฮึ
เราก็ได้สีนี้
เออ
เราจะจุดตรงไหนให้มันได้ได้เห็น
เฮ้ยเดี๋ยว
มีทั้งแป้งมีทั้งธูปมีหมดนะครับท่านผู้ชม
มีหมดทุกอย่างครับ
มีเซียมซีด้วย
เข้าเข้าอีหยังสั่งข้างบนได้บ่
นะคะ
นี่เสียบได้นะเสียบได้
อย่าไปหูแปลง
ขึ้นไป
เอาสีแม่นบ่ เดี๋ยวนะเนี่ย
อ่าลงไหม
เดี๋ยวเด้อเข้ากับหาวิธีเข้านี่แหละ
ลองหาก่อนมีอะไรไหม
อืมมันต้องสูงสูงอ่ะ
อืมมันต้องสูงสูง ต้อง เอาดินดูเอาดินใส่ท่านก็ได้มั้ง อือ ขอพ่อแม่ธรณีเพิ่นบัดนี้
ไม่ใช่กระถางดอกไม้
ในหมด
ว่าจอบปวกของนี่คือแบบ
ครับปังๆนะครับผมเนาะ
ยื้อสิปังนี่ละขอเพิ่นอยู่นี่ละแม่นางพญาก็อยู่ใกล้ๆนี่
สาธุ โอ้ยจอมปลวกก็มี
อืมค่ะ
ร่วมหมดเด้อนี่ปูเอ้ย
เออ
นะพอดิน พ่อแม่ธรณีนี่ละ
ปังถ้าปังมือเงิน
ฝังในลูกในหลานให้โชคให้ลาภ
ตรงนี้สถานที่ตรงนี้นี่หลวงตาท่านบอกว่าเฮงมากปังมาก
โอ้ยถูก เฮงมากปังมากได้ไปหลาย งวดอยู่เหมือนกันคนที่เขามาขอ
อ๋อครับ
อืม
ถึงว่าทำไมมีพวงมาลัยมีเสื้อผ้าอะไรเต็มไปหมดเลยเนาะ
ใช่ อืมเขาปังเขาก็ซื้อมาถวายแม่
ครับ
เพราะว่าแม่ตะเคียนสร้อยเงินสร้อยทอง
อืมนะพี่เสียบเข้าไปเลย
เราเราได้ยินเรื่องนั้นเราก็ไม่อยู่นิ่งเฉยเนาะเรา
เราก็ไม่อยู่นิ่ง
ไม่ไม่อยากให้
มาขอ
เฉย
พี่น้อง เอฟซี
อืม
ทุกคน อ่า อยากได้เฮงได้ปังกับเขาบ้าง อย่า อย่าน้อยหน้ากันเดี๋ยวมันจะได้ไม่น้อยหน้านะพี่น้องปองปายเด้อ
ครับ ไม่รู้ว่างวดเมื่อกี้มีคนถูกกับหมอพานกับหมอกุ๊กบ้างหรือเปล่าเนาะ
อืม
ถ้าไปตัดซื้อก็จะได้อยู่
อืม
ต้องต้องตัดซื้อ
ทั้ง ครับถ้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์
อืมฮึ
แล้วก็ของ หมอพานเจ็ดเจ็ดนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ศูนย์ห้านี่พี่กุ๊กไก่เห็นตรงเสื้อคุณแม่
ใช่
ใช่เสื้อคุณแม่ที่ปัดเป่า
ที่มางาน
อืม
ครับ
ค่ะ
อืมแล้วก็ทะเบียนรถเนี่ยโอ้ยเหลือใจหลาย
เหลือใจอะเห็นเนี่ยเหลือใจอยู่นี่
สามเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ด
โอ้ยเหลือใจไปเอาแต่รถใหญ่
โอ้ย
ที่ไหนได้
ก็พูดกันอยู่นะวันนั้นนะ
อืมพูดอยู่วันนั้นเนาะ
เออว่า
ได้แล้วเนาะทีนี้เนาะ
อ่ามีแต่รถใหญ่กับรถเล็กเอ้ารถเล็กไปไหน
ครับ
อืม
เราพูดอยู่ว่าปู่ท่านปู่ชีวกท่านนะจะให้โชคให้ลาภ
เออ เออ
อืม
นะครับผม
แต่ท่านก็ให้นะ
ครับ
แต่ว่าคันตีเป็นสองเจ็ดมันก็จะเป็นเจ็ดสองตัวเนาะ
ครับอ่ะเดี๋ยว
เจ็ดเจ็ดก็เป็นได้ที่พี่กุ๊กไก่เราเห็นน่ะ
แมน เจ็ดก็เป็นได้
อืม
ครับเดี๋ยว
เดี๋ยววันนี้เราไปส่องอีก
เออ เดี๋ยวให้ตรงไหนนั่งตรงไหนสบายสบายดีครับ
เอา
เอา
หมอกุ๊ก
เอาเอาเอานั่งตรงนี้ก็ได้เนาะ
มาตรงกลางๆนี่
อ่าครับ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 
เนาะ นั่งนี่แหละ
อ่านั่ง
ค่ะ
อืม
อ๋อแม่กุ๊กไก่ย่านทิพย์เพิ่นจะมาเล่าสู่ประวัติย่อๆนะครับ
ย่อๆได้พ่อได้หูข่าวย่อๆเนาะ
ย่อ
ครับที่มาที่
ค่ะ
ประวัติแบบที่มาที่ไปแบบคร่าว
ไปเนาะ
ๆเออ
ครับ
ค่ะ
ก็ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ๆสวัสดีค่
หมอกุ๊กนะครับผ
ค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
ม ครับ ก็อยากจะถามว่าทะเบียนรถของหมอกุ๊ก เจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดหมอกุ๊กได้ซื้อไหมครับงวดก่อน
งวดก่อนนะ ซื้อแต่งวดนี้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ตาม
อ๋อตาม
ค่ะ
ของงวดก่อน
งวดซื้องวดก่อนงวดนี้ไม่ได้ซื้อ
อ๋อมาออกงวดนี้สามตัวตรงๆเลยโอ้ยออกตาม
ใช่ค่ะ
อืมเสียดายเนาะ
ก้นเนาะ โอ้ออกตามก้น
ซื้อแต่ทะเบียนรถใหญ่
ครับอ๋องวดเมื่อกี้ซื้อแต่ทะเบียนรถใหญ่แต่มันมาออกทะเบียนรถมอไซค์
ใช่ มอไซค์แล้วก็บ้านเลขที่อีก
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่สี่เจ็ดเจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ดโอ้ สี่เจ็ดเจ็ด
เป็นได้เหลียใจแห้ง
ครับ
อืม
โอ้ยเนาะ
แล้วมันซื้อง่ายมากเลยนะครับเพราะว่าเจ็ดเจ็ดอะไรก็เจ็ดเจ็ดเป็นเจ็ดเจ็ดหมดเลย
ไม่ได้กลับด้ว่ย
ใช
ไม่ต้องกลับด้วยนะครับท่านผู้ชม
อืม
แอดมินน่ะมาถ่ายคลิปอยู่บ้านหมอกุ๊กกับหมอพานเนี่ยหลายรอบมากแต่ไม่เคยถามบ้านเลขที่สักที
เออ
อืม
ครับก็เนาะ ธรรมดาก็คือว่าอาจจะเป็นที่ดวงเราบุญยังเราไม่ถึง
ใช่บุญยังเราไม่ถึงแต่
ใช่ใช่
อืม
ก็ขอให้ เอฟ ซี เขาได้เนาะมีคนปังบ้างอย่างนี้เนาะเขามีบุญดวงเขาเขาก็ได้บ้าง
ครับ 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 ก็ ไม่รู้ว่ามีท่านผู้ชมที่ถูกบ้างหรือเปล่าเนาะ
ใช่ใช่
ครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่มีโชคมีลาภกับหมอกุ๊กกับหมอพานเนี่ยใครอยากจะดูดวงอยากจะร่วมบุญหรืออยากจะปัดเป่า
อืม
ก็สามารถติดต่อทางเบอร์โทรหมอกุ๊กกับหมอพานได้เลย
ได้เลยค่ะ
อืมลงหน้าหน้าทองเสริมหิงความปังด้วย
เออ
ครับเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะลงเบอร์โทรไว้ให้ท้ายคลิปท้ายไลฟ์สดเนาะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทีนี้อยากรู้เลยหลักๆตอนแรกเราชวนกันมาตั้งแต่งวดที่แล้วแล้ว
ได้
จะไม่ได้มา
ที่ที่จะมาตรงนี้เนาะ
ใช่ที่จะมาเราไม่ได้มา
ใช่ใช่งวดที่แล้วมาไม่ทัน
มันมันไม่ทันไงเวลาเรา
ครับ
มันโค้งสุดท้ายแล้ว มันไม่ทันแล้ว
ครับ เพราะว่าอันหมอกุ๊กไปสถานที่ต่างจังหวัด
ใช่หัวหินกับอาทิตย์
ไปหัวหินเนาะ
ไปหัวหินกับอาทิตย์
ครับ กลับมาอีกทีก็สายแล้ว
สายแล้วมันก็ไม่ทันเราก็ไม่ได้เตรียมอะไรแล้ว โอ้ยมองเห็นทะเบียนรถ มันเคยได้ทะเบียนรถเนี่ย
<chuckles>
ที่มันออกไอ้เจ็ดสามสามเจ็ดล่างบนนั่นน่ะ
อ๋อ ครับ
เนี่ยก็ถูกทั้งล่างทั้งบน
ครับ กับรถจักรยานยนต์คันนี้ถูกบ่อยแล้ว
ก็บ่อยแล้ว ก็ปู่ให้แหละ ปู่บอกก่อนแล้วก็มาดูมันก็ตรงกัน
ครับ อืม
แต่งวดนี้ไม่ได้ตาม
ครับ
อืมเสียดายเนาะค่ะ
อาจจะเป็นอืม ครับผม
<laughs> แล้วก็ซื้อคันใหญ่นะว่าเอาคันใหญ่ไป
ครับ
อืมเราก็ไม่ได้ตามแล้วก็บ้านเลขที่อีก
ค่ะ
ครับ
แต่งวดที่แล้วมันออกบ้านเลขที่
เสียดายเนาะ
แต่มันเป็นสามตัว อืมเลขท้ายสามตัวนะสามตัวท้ายใช่ไหมที่เขาเรียก
อืม ครับ
อืมหลังอ่ะอืม
ครับผม ครับ สังเกตนี่ตัวเลขที่อยู่รอบ ๆ หมอกุ๊กกับหมอพานจะออกหมดเลย มอไซค์ก็ออก บ้านเลขที่ก็ออก
ใช่
ออกแทบ แทบจะทุกอย่างเลยเนาะ
แทบจะทุกอย่างเลย
ครับ อืม ทีนี้เหลืออะไรอีก วันเกิด <chuckles> วันอายุ <chuckles> ครับ
ยัง เหลืออายุ ไอ้ทะไอ้ตัวหลังของทะเบียนรถนะ
ค่ะ ฮะ เลข สาม
โอ้ยอย่าว่าทะเบียนรถอีกเด้อนั่นเด้อ
อืมครับ อา
ค่ะ
ครับ อืม ครับ ทีนี้ขอถามที่มาที่ไปของสถานที่ตรงนี้ก่อนครับคุณหมอ ที่ว่าหมอนี่ไปถามหลวงพ่อท่านมา
ค่ะ
หลวงพ่อท่านบอกว่า อันแม่ตะเคียนตอนนี้นี่ได้มานานหรือยังครับ?
ทีนี้ก็ได้มานานแล้วค่ะแม่ตะเคียนก็คือเชิญแม่ตะเคียน ตอนนั้นจะอยู่จะมีหนองน้ำเนาะ
ครับ
อยู่หลังหมู่บ้าน อืม อยู่ท้ายหมู่บ้านไม่ใช่หลังหมู่บ้านนะท้ายหมู่บ้าน
ครับ
อืม พอไปเห็นก็ว่าฝันฝันเกี่ยวแล้วก็เลยเชิญขึ้นมา แล้วก็มาสร้างทำให้แม่อยู่ ตอนแรกยังยังไม่ได้ทำพอเขามีโชคเขาก็เริ่มทำกัน
อ๋อ
อืม
ตอนแรกยังไม่มีหลังคา
ค่ะ
ยังไม่มีเพิงอย่างงี้
ใช่ ค่ะ
ยังไม่ได้มีอะไรแบบนี้มีแต่ตอเปล่า
เข้ามาแล้วติดต่อ
ๆ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
มีแต่ตอเปล่าๆก็แค่ให้ เพราะว่าพอทำเสร็จก็อัญเชิญแม่เข้ามานี่ก็คือซื้อ
น้องต้องการ คุณ จะโชคได้ลาภ ให้ปังๆ
ชื่อแม่
รวยๆนะครับ
สร้อยเงินสร้อยทอง
ตอนนี้
อ๋อ
ก็ให้คนปังเยอะอยู่
ให้น้องนิวพารวยนะครับได้มา
มีโชคมีลาภกันเยอะ ๆ ก็เลยพากัน
อืม
พร
มาสร้างสถานที่ตรงนี้
ตะเคียนทองนะครับแม่
จ้ะ
มีหลังคาเนาะ
ธรณีแม่ทองนะครับ
มีเสามีอะไร
ที่
ค่ะ
แสดงว่าเขาปังกันหลายงวดมากเลยใช่ไหมครับ?
กดติดตาม กดกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เขาก็ปังหลายงวดก็มีคนมาร่วมทำบุญอยู่หลายหลายอยู่
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่านี่แหละ พอรู้ข่าวว่าเขาปังเราก็อยากจะปังกับเขาบ้าง
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าส่วนตามหลักตอนแรกๆเราก็อยู่แต่กรุงเทพ
ผม ครับ
อืม ได้ยินแต่ข่าว
อืม ครับ
มาบ้านก็ไม่ได้มาขอนี่รอบนี้เราจะมาขอแม่สามตัวตรงๆเลย
ครับ อืม
โอ้ยลงมาแล้ว
ก็คือเป็น ก็คือเป็นที่มาที่ไปเนาะ ในการที่เรามาขอครั้งนี้
ค่ะ
ก็คือว่าเขามีโชคมีลาภกันเนาะ
ค่ะ อืม
ครับ
เผื่อใครมีโชคมีลาภก็อยากจะร่วมบุญ เราก็ร่วมบุญทางวัดได้
ครับผม
อืม
อืม ติดต่อทางวัดบ้านหนองตะคองได้เลย ถ้าปัง
ครับ ครับ
อืม
ค่ะ
ผม
อืม
ถ้าปังอยากจะร่วมบุญ ก็คือทำบุญ ร่วมบุญร่วมกุศลนี่ทำที่ไหนก็ได้เนาะ
ทำที่ไหน
ค่ะ
ครับ หรือ
อืม
ก็ได้
ว่าจะติดต่อทางหมอกุ๊กก็ได้
ก็ได้
อยากจะ
อืม
อืม
ปัดเป่า อยากจะเสริมดวง อย่างงี้เนาะ
อืม
นะครับ
หรืออยากหรืออยากจะร่วมบุญที่ทางวัดบูรณะตรงนู้นตรงนี้ก็ติดต่อหมอกุ๊กได้กับหมอพานได้
ครับ
เดี๋ยวจะส่งข่าวให้
ครับ
นี่ก็จะส่งข่าวให้
ครับ อืม แล้วทีนี้ไอ้งวดก่อนเนี่ย อัน ศูนย์ห้าห้าศูนย์ เนี่ย มันเป็นเลขมาจากไหนครับที่ถูกครับ?
อืม
อ๋อที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์ที่เห็นตอนนั้นไปปัดเป่าที่อาสม
ครับ
อืมเห็นแม่ยายเขานั่งถอดไข่อยู่แต่ไปเห็นเสื้อเขามันเป็นเลขห้า
อืม
อ๋อ
ค่ะ
อืมพอพอมันโอ๊ยขนลุก <laughs> พอเห็นเลขห้าถ้ามันถ้ามันมันตัวเดียวเนาะ
อือฮึ
อืม
พอเห็นเลขห้าถ้ามันตัวเดียวเราก็จะจับอะไรใส่ก็จะจับศูนย์
ค่ะ
อืมพอดีพอมองไปอีกก็เหมือนเป็นสี่มันก็จะเป็นศูนย์ห้าสี่
อืม
อืมที่หลักๆตัวแรกก็คือตัวศูนย์
ค่ะ
อ๋อ
ห้า อืม
ก็เลยเป็น ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ห้าสี่
อืม ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของแนวทางที่ถูกในงวดที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
อืม ครับ ก็คือหมอกุ๊กนี่จะเป็นประเภทนี้ใช่ไหม ประเภทที่ว่าไปตรงไหนเห็นเลขตรงนั้น มันมักจะถูกตรงนั้น
ใช่ถ้าเห็นเห็นตรงนั้นแต่ถ้าความฝันมันจะไม่ไม่ไม่นี่เท่าไหร่
อืม อ๋อ
นั่นอืม แต่ถ้าความฝันก็จะคือเหมือนเราให้แนวทางก็เหมือนที่ว่าหกกับห้าก็ได้แต่หกกับห้าสามกับเจ็ด <laughs> ก็ได้มาตัวแล้วเราจะไปจับคู่อะไรใส่
อ๋อ
<laughs> ใช่ไหมล่ะ
ครับครับผม
อืม
สาม กับ เจ็ด
สาม
อืม
เนาะ
กับเจ็ดหกกับห้าที่ว่า
อืม ค่ะ
ครับ
เมื่อวานเมื่อวานเนาะ
ครับ
เพิ่นน่าสิให้ เจ็ด อีก มาอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ
เออ <laughs> เพิ่นให้จักเขาจะไปจับคู่ใส่ๆก็
นะครับ
ค่ะ
แล้วแต่บุญแต่ดวงคนเนาะ
อืม
ค่ะ
อืมก็ก็จะไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ แต่ว่าของ อั่น หมอพานเนี่ยเป็นตาถูก สาม ตัวนะครับผมเนาะ เพิ่นเน้น สามเจ็ด สามเจ็ด อยู่นั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นมี เจ็ดเจ็ด เลขในเลขทะเบียนรถเนาะ
อืม
ใช่
ครับ ถ้าคนจับเป็นเนี่ยไปจับใส่กันนี่เผลอ ๆ ถูกเลยเนาะ
จับใส่กันถูก
ครับ
คนซื้ออะแต่เรานี่สิมองยังเสียดายอยู่เลย
ครับ เสียดายทะเบียนรถนี่แหละครับผม
เสียดายทะเบียนรถ
อืมครับ
โอ้ยนอนนาทีนี้นะ
ก็ ไม่แน่นะครับผม หมอกุ๊กนี่จากเป็นคนที่ไม่ค่อยฝัน ฝันไม่ค่อยแม่นเนี่ย ไม่แน่ญาติท่านนี่อาจจะไปบอกคืนนี้ก็ได้เนาะ
จ้ะสาธุไปบอกนะย่านะแม่ตะเคียนไปเลยถึงบ้านเลย
ค่ะ แต่ว่า อั่น พี่กุ๊กไก่นี่เห็นแบบว่านำเสื้อนำหยังนี่ก็แม่นเนาะ เหมือนมีเซนส์
เห็นเพราะว่า
ค่ะ
มันไปพยายามมองมองอยู่นะที่มองอ่ะก็ว่าเฮ้ยเราคิดไปเองหรือเปล่า
ค่ะ
อืมเขาก็ไม่ได้เขียนอะไรก็ใส่เสื้อแบบเนี้ยธรรมดาเนาะ
ครับ
คนเฒ่าผู้แก่เวลาไปปัดเป่า
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มองใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
อือฮึ
อืม
มองแล้วจนแบบเราไม่ได้คิดไปเองเพราะว่าเราเห็นแล้ว
ครับ
ค่ะ
อืมก็เหมือนไปเห็นที่แม่ตะเคียนที่ว่าเจ็ดเจ็ดตอนนั้นอะที่
แล้วก็เห็น ค่ะ
อ๋อ
ที่กับครูเบนอะ
ครับ
อืมก็ยกให้ครูเบนก็บอกมันก็
เจ็ด
เจ็ดเจ็ดเก้านั่นใช่ไหมคะ?
ก็จะเห็นอยู่ที่ ใช่ก็ถามครูเบนว่าครูเบนเห็นไหมก็ถามใครก็ไม่มีใครเห็นเราเห็นจนครูเบนได้มองอีกเออ
อ๋อ อืม ครับ
ค่ะ
มันก็เลย
แล้วก็ตรงปู่ชีวกก็ อือ มันได้ สองเจ็ด เนาะ
อืม
เราก็ไม่ได้ตีลึกแบบมันจะเป็น
แต่เพราะว่า
เจ็ดสอง ตัวอย่างงี้น่ะค่ะ
ก็ก็เหมือนว่าถ้าเราจะจับไปลึกมันก็จะเยอะไปอีกไง
ค่ะใช่
ครับ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวกลับไปนี้เราก็ค่อยไปดูอีกที
อืม
ค่ะ
อืม
ครับ ๆ เผื่อย่าท่านไปเข้าฝันเนาะ
อืมแต่ย่าไปบอกไปฝันฝันดี
ครับ
เอฟ ซี ท่านไหนฝันดีคืนนี้นะ อย่าลืมแม่ตะเคียนสร้อยเงินสร้อยทอง
ครับ
อืม
ทีนี้หลัง
แต่
หลังจากที่เลขออก หลังจากเลขออกเนี่ย มี มี เอฟ ซี โทรหาเยอะไหมครับผม หมอกุ๊ก
หลังจากที่หวยก็มีอยู่
อ๋อ
อืม
แล้วเมื่อเช้านี้มาถึงก็เห็นหมอกุ๊กนี่ดูดวงเนาะ
ดูดวง
อืม ครับ แล้วก็มี เอฟ ซี หลายท่านอยู่โทรมาขอเบอร์โทรกับแอดมิน ก็เลยให้เบอร์ของหมอพานไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องดูดวง อย่างงี้ใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
ส่วนมากจะเป็นที่ดูดวง ดูดวงเสริมโชคลาภ
อ๋อ ครับ
ก็อยากจะปังซื้อหวยซื้อเล่นทีเฉียด
อืมครับ
บางครั้งซื้อซื้อตรงก็ไม่กลับอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
อืม มันก็จะเฉียดเขาก็อยากจะได้ความปังแต่บางคนถ้ามาปัดเป่า
อ๋อ
พอหมอพานปัดเป่าปุ๊บเขาก็ปังก็มีไปฝันดีเขาก็ปัง
เยอรมัน
ครับ
เยอรมันเขาได้สิบใบห้าศูนย์
อ๋อ คนต่างประเทศ
ใช่
ใช่
ได้ลอตเตอรี่ สิบ ใบ
ลอตเตอรี่สิบใบห้าศูนย์
อ๋อ ครับก็แสดงว่ามีโชคมีลาภกับหมอกุ๊กกับหมอพานเยอะอยู่เมื่อกี้
อ้อ
ใช
เนาะ
่
ใช่
เออ ครับ มีท่านผู้ชมคอมเมนต์ว่าเอาไปเสี่ยงเพื่อนบ้านก่อน ได้ครับผม
ได้แล้วแต่
ลองได้เลย วันนี้เสียงได้เลย วัน
มัน
แล้วแต่
นี้เนี่ย
ตัวสุดท้ายมันอิหยังบัดนี้
ครับ
<chuckles>
อือ มัน วันนี้วันจันทร์
ศูนย์บ่ ศูนย์บ่ค่ะ
อ๋อ ครับ เฮ้ย เหมือนเลขธูปจะแตกด้วย
เออก็บอกว่าเลขธูปจะแตกไง
ฮะ
เออ เหมือนเลขธูปจะแตกนะครับท่านผู้ชม
เออ อืมที่ก่อนจุดก็ว่าเลขธูปมันจะแตก
อืมแตก
โหแต่ผ่า
อืม
ต่าง
ครึ่งใช่ไหมข้างหลังใช่ไหม
แตกพาครึ่งนี่เลย
โอ้โห
ขอเป็นรัฐบาล
ครับ
ธูป
ไทยวันที่
โอ้
แตก
หนึ่ง
ขนลุกอ่ะ
อืม
มีนาคม
ขนลุก
โถเอ๊ย
รู้ขนลุกอ่ะ
ครับ
โอ้ลมมาเลยเห็น
โอ้แม่น่าจะ
โอ๊ย
ไหมลมมาเลยอ่ะ
ฟังแล้วล่ะ
สามเก้าศูนย์หก
อื
สามเก้าศูนย์
มขนลุกอะ
สามเก้าศูนย์
โอ้
สาธุสาธุโอ้โห
สาธุแม่ให้ปังๆเด้อ
ไปหมดเลย
อืม
งามเดะค่ะ
แม่เอ้ยยาเอ
แม่ให้โชคแน่เล้ย
ยยายเอ้ย
ข้อยมักเดะงวดก่อน
ปัง
อืมดูไว้ดู
<chuckles>
งวดนี้เด้อให้
ไว้
เอฟ ซี ปังๆทุกผู้ทุกคน
ให้ปังๆเด้อแม่เด้อสามโตตรงๆนี่ล่ะโค
ครับ
ธูปแตกพร้อมเนาะค่ะเนาะ
ธูปแตก
อืม
อืม
พร้อมค่ะ จับที่แม่จับถูกสงสัยธูปที่แตกนะ
ครับ
ค่ะ
ธูปแตกอีหลี
ครับ เดี๋ยว แต่ก่อนเนาะ ตอนที่ว่ามาถ่ายหมอกุ๊กกับหมอพานบ่อย ๆ เห็นหมอพานบอกว่าไปถูกต่างประเทศบ่อยมากเลย
ใช่เขาถูกต่างประเทศ
เขาไปถูกยังไงครับ เขาจับเลขของเรานี่ถูกใช่ไหม?
ใช่
ใช่เขาจับเลขของเรา
แล้วแค่ให้มาแค่ตัวสองตัวนี้เขาก็ไปจับเอง
อืมเขาก็ไปจับหาจนได้
อ๋อ
จนเขาก็โอนตังมาร่วมทำบุญด้วย
อ๋อครับ
ก็มีหลายเศรษฐีอยู่
ครับ ก็อนุโมทนาสาธุด้วยเนาะ
ค่ะ
เป็นเป็นที่บุญของเพิ่น
ค่ะ เป็นที่บุญของเพิ่น
แม่น
เออเป็นที่บุญของเพิ่นเพิ่นทำบุญ
เพิ่นเพิ่นเออ
เพิ่นก็เลยมีโชคมีลาภในเรื่อง เรื่องนี้
ใช่ แล้วก็มีเศรษฐีที่อยากจะปัดเป่าอีกก็คือ
เนาะ
เขาจะค่าครูมา ติดต่อกันไว้เลย
ล่วงหน้าไว้เลย
อ๋
ล่วงหน้าไว้เลย
จ่ายไว้เลย
อ
เพราะว่ารอบแรกเขาไม่เคยเขาไม่เคยเขาไม่เคยถูกเลย
อืม
ค่ะ
วันนั้นเขาถูกเขาดีใจมากโอนตังเลย
อืม
อืม
พอได้ปุ๊บโอนตังมาเลย
ค่ะ
ร่วมทำบุญ
อืม
นานมากแล้วไม่ได้ถูกหวย
ดีใจมากเลย
ดีใจมากเลยคือว่าต้องจ่ายดอกทุกวันทุกวันพอ
อืม
อืม
เขาได้เขาดีใจวันเนี้ยเขาโอนล่วงหน้ามาเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไอ้รอบสองยังรอบสามอีกเตรียมไว้พร้อม เผื่อที่จะปังเขาอยากจะ
ค่ะ
อ๋
ปังเนาะ
อืม
อ ครับ
อืม
อันนี้ อันนี้เราขอเป็นรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ
อืม
วันที่
ค่ะ
ครับ
หนึ่งมีนา
ตัวนี้เป็นขอเป็นรัฐบาลไทยแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ครับรัฐบาลไทย
อืม
อืม
แต่ว่าแล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเลย
อืมใช่ใช่
ใช่
ให้เอาไปพิจารณาเอาเองเนาะ
จ้ะ
ครับ
นะครับผม ก็ไม่ได้ ไม่ได้มอมเมาเนาะ ก็คือเป็นแนวทางให้
เป็นแนวแนวทาง
ค่ะเป็นแนวทาง
ครับให้พิจารณาเอานะครับผม
ให้ อืมก่อนจะเล่นก่อนนี้เราก็ต้องพิจารณาคิดดูให้ดีๆก่อน
ครับ
ว่ายังไง
ครับ
อืมเพราะว่าตรงนี้เราไม่รู้เนาะว่ามันจะมาตัวไหน
ครับผม
ค่ะ
อืม
มันเป็นแนวทางเป็นโชคลาภ
อืม
อืม
แต่ก่อนที่จะเราจะได้จะปังจะอะไรเราก็อย่าลืมปฏิบัติเนาะในศีลในธรรมในสิ่ง
ค่ะ
ครับ
ดีๆเนาะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ
ครับผม
อืมแผ่เมตตาเจ้ากรรมนายเวร
ครับ
อืมเราไม่รู้ที่คนติดเขาเขาติดแล้วมันติดมันขัดนะเนาะ
อืม
อืมครับ
ทำอะไรพอจะได้ก็ไม่ได้
ค่ะ
ครับ
อืมเหมือนจะเราจะหยิบไปจับอย่างเงี้ยก็มีลมพัดไปเราก็จับไม่ได้
อื
<chuckles>
มครับ
อืมมันก็ตรงนั้นด้วยต้องยึดมั่นในคุณงามคุณงามความดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะไม่ให้เมามันไม่ให้เมาเมากับ <laughs> เรื่องนี้นะเป็น
ขอให้ กดหัวใจได้ครับ
ค่ะ
แนวทาง
<chuckles>
เป็นแนวทาง
ครับครับ
เค
นะคะเนาะ
ผม
เป็นแนวทาง
นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู
ครับ
ในตัวเลขที่จุด
อืม
เบิ่ง
ก็คือหลังหลังจากเลขออกไปแล้ว
จุดธูปอยู่นะครับให้จุดได้
หลังจากที่เรามาตามแนวทางกันโค้งสุดท้ายนี่
เออให้กดหัวใจได้
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับมีฝันหรือว่ามีอะไรที่มันแปลก
เคนะครับ
ๆ ไหมครับหมอกุ๊ก
อันนี้พูดถึงว่ามีฝันไหมพูดถึงมันเที่ยวฝันนะมันจะฝันเกี่ยวกับแต่เหมือนคลองน้ำร่องน้ำอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้เป็นตัวไงก็คือว่ามันไม่รู้ว่าเราจะตีตัวไหน
อืม ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าให้ตีน้ำมันก็จะตีเป็นหนึ่งเป็นศูนย์เนาะ
ค่ะ
อืม
หนึ่งเนาะ
อืมครับ
แล้วจะเป็นน้ำนะนะ
แต่ว่าเรารอแบบเอาแบบเน้น ๆ ดีกว่าเนาะหมอหมอกุ๊กเนาะ
จะเอาแบบเน้นๆดีกว่าเราไม่อยากจะตีบางคนเขาก็ตีไม่เหมือนเราไง
ครับผม
ค่ะ
บางบางคนฝันแบบนี้เขาจะตีโชคไม่เหมือนเรา
ครับ
ด้วย
ครับ
ก็แล้วแต่เขาจะตีความฝันให้
ครับ
หนึ่ง
แต่ว่าก็จริง ๆ นะครับ หมอ หมอกุ๊กเนาะ ถ้าภูมิตรงไหนเพิ่นอยากให้สร้าง เพิ่นจะต้องให้ถูก
ใช่
เพิ่นจะต้องให้
เป็นต้องให้เป็นต้องให้โชคแล้วผู้ใดถ้าภูมิเมืองใดเพิ่นมี
ครับ
ไปส่องตรงตัวที่จุดธูปนะครับตัวเลขที่จุดธูปอยู่
อันนี้เพิ่นก็บูรณะไปหลายแล้วที่ทำบุญศาลาอีสาเอศาลาแดง
จุดธูปที่แตก
ครับ
ก็ทำก็มี
ด้วยนะครับ
เอฟ ซีก็ทำคนที่มาร่วม
อืมครับ
ด้วยนะ
ทำบุญ
ท่านไหนอยากจะ
ครับ แต่ว่าถ้าเป็นเรานี่เราทำจริงแน่นอนเนาะหมอกุ๊ก
อืม
ถ้าเราเราทำจริงแน่นอนเราชอบ
ครับ
ประเทศ
ทำบุญอยากทำบุญอยู่แล้ว
ไปตำลาว
ครับ
อืมใครอยากจะทำบุญก็จะเป็นสะพานบุญให้
ครับผม
อืม
ก็คือร่วมบุญจะได้ส่งเสริมมีอันนี้เนาะ
โอ้ทำไมขนลุกไม่หาย
อือฮึ
ค่ะ
ครับ
หรือสิเข้าแล้วบ่จักเนาะงามเดะ
ไปดูนะครับจะบอกไป
ศูนย์เก้าสาม
เออ
มันเคยมา สาม ตัวบ่
เออ ๆ ใช่ หกศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม มันเคยถูก สาม ตัว
ก็มันเคยเข้า
อุ๊ย
เนอะ
สาม ตัวมันก็มาสาม
เฮ้ยแตกแล้ว
อ๋อแตก
แตกแล้ว
อ้าว บ่ทันได้ส่องอยู่
เฮ้ยแตกทำไม
อุ้ย ทำไงอ่ะ
ทำไมมีตัวในด้วย
โอ้ มีเลขอยู่ข้างในด้วย
เฮ้ย
มีเลขอยู่ข้างในด้วย
อืม
เฮ้ยธูป
โอ๊ย
แม่ว่าเบิ่งเลขข้างใน
แตกอ่ะ เลยไม่ได้ดูเลยพี่น้องแต่แต่ว่าผม
ยังไม่ได้ส่องเลย
โอ๊ยยังไม่ได้ส่องเลขเลยครับ
จำได้นะผมจำได้
แต่คุย
แต่ว่าจุดได้จุดไว้ใช่ไหม
แม่เป็น
จด
แม่ไม่เลข
ครับ
อยู่ค่ะ
ข้างในพร้อม
เออเออโชคดีไป
อืม
โอ้โหแตกเนี่ย
เห็นเห็นเลขข้างในไหม
ผมหันมาแตกเลยนะพี่น้อง
คุณพี่กุ๊กไก่เห็นตัวไหนคะ
โอ้โหคงจะปังมาก
หนึ่งหนึ่ง
อืม
หนึ่งตัวเดียวบ่ค่ะ
อืม
นั่นแหม่มันหนึ่งหยัง
ก็คือหนึ่งอยู่เดะ
เออ
บ่ทันได้ส่องเลขซ้ำเนาะ
เชื่อไหมครับ หมอกุ๊กนี่ขนลุกตั้งแต่ยังไม่มา
โอ้คนลุกใช่
ค่ะ
แตกก็มัน
ลมพัดมาคนลุกสู้เลยอ่ะ
โอ้โห แม่ว่ามันแตกเห็นว่าแม่เห็นเลยยัง
พอบอกแล้วจะมาหมอกุ๊กกับหมอพาน
อืม
ผ่าครึ่งแบบนั้น
ขนลุกเลยนะครับท่าน
อืม
เลยเนาะเออ
ผู้ชมเนาะ
อืม
อืมฮึโอ้คนลุกอีกแล้ว
นั่นแม่อยู่ตรงกลางแม่แม่
คนลุกอีกแล้วดูหน้าชาหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
อืม
โอ้ยบุคคลหายแล้วปังๆเด้อแม่เด้
อืม
โอ้โห
อสิได้เฮ็ดบุญ
บ่แม่น
ดูดูพี่
เด้อ
ให้ล่างพร้อมบ่เนาะ
น้องแต่ว่าผมจำได้นะครับ
ไม่ใช่ให้ สอง ตัวด้วยหรือเปล่า
ผมจำได้นะครับ
อืมอืม
ท่านท่านผู้ชม
ว่า อ่าได้ตัวไหนนะครับ
ครับ สามตัวได้
แต่เรา เราจะพลิกได้ไหมพลิกจะจะจะพังไหม
สาม
ฮะ
เก้าศูนย์
ถ้าเราพลิก
ดูดูดูข้างบนตัวนี้นี่หน่อยเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่รู้กลัว
เออเห็นแต่ตัวนั้นเอาแต่เราอย่าไปดูเยอะเอาแค่นั้นพอเอ้านี่เหรอ
อืม
เอาไปเบิ่ง
แปดบ่ค่ะ
เออไอ้ไอ้หนึ่งที่ว่าได้แปดข้างบนไหม
ที่กุ๊กไก่เห็นเป็นแปดหนึ่ง
อ๋อ
อืม
ครับ
สองตัวนะเอามาเดี๋ยวชี้ให้ดูค่อยขอชี้หน่อย
ชี้เบาๆด้วยแต่
เออบอกนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ
ปากกาให้แหน่
ตัวนั้นเป็น
นี่เด้อ
ปากกาแดง
หนึ่ง
หนึ่ง
นี่เด้อ
โอ้
เห็นว่านี่
อ่าอ่าเห็นอยู่แต่
ปากกาแดงไหม
ใช่ไหมแม่นว่าแม่แม่เห็น
ชัดเลยอ่ะ
ตัวทั้งเทิงบ่บ่นั้นแต่ว่าตัวทั้งทั้งล่างเป็นหนึ่ง
ขึ้นหนึ่งป่ะ เออนี่ไหมนี่ไหม
อืม ครับ
เห็นไหมเออไอ้หนึ่งอันนี้มองเป็นแปด
หรือว่าสิหนึ่งหนึ่ง
ก็ที่บอกว่างวดนี้จะมีแปดใช่ไหม
อืม
อืม อืม
เออที่พี่พี่แปลว่าแปดที่บอ
แปดหนึ่ง ค่ะ
ครับ
กว่าจะมีจะแปดจะมาแต่ไม่รู้จะมาคู่ไหน
สิบตัวพุทธกดไลค์กดแชร์นะครับกดหัวใจได้สักหมื่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวพราหมณ์พุทธศิลป์นะครับจะบอก
ครับ
แต่ชัดมากเลยนะ
ตัวเลขที่
นั่นเลขหนึ่งชัด
เห็นแล้วนะครับเห็น
อืม
นะคะ
ไว้แล้วนะ
เออเห็น
ครับ
แต่ยังไม่ได้ส่องให้ดู
เลขแปดบ่
เลขแปดมัน
นะครับกดหัวใจให้ได้หมื่นหนึ่งนะครับ
มาเบิ่งคักๆนี่
มันเป็นแบบว่ามัน
โอ้ยมาเป็นพยาน
กดหัวใจให้ได้
บ่ชัดแหมเนาะ
ให้แน่อย่าให้เห็นผู้เดียวแต่อยากให้เห็นเห็นหลายๆคน
หมื่นหนึ่ง แล้วพราหมณ์พุทธศิลป์จะบอกนะครับ แล้วบางทีนะครับจะเก็บหน้าจอตัวนี้ไว้
ครับ
แปดบ่แม่
นะครับพี่น้อง
แม่นบ่
ที่ธูปที่แตกนะครับธูปที่แตกสแคปหน้า
อือฮึแต่ว่าหนึ่งน่ะชัดอีหลีค่ะ
เออ
จอไว้นะครับแล้วก็
เทิงบ่ชัด
อืม
สามตัวแล้วสองตัวเนาะ
ให้ไปพิจารณาเอาเองนะครับแต่ว่า
ครับ
อืมเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมเอฟ
ตัวเลขที่ผมที่มันแตกทับอยู่
แปดหนึ่ง
แล้ว
ซี
หนึ่งเพิ่นว่า
ผมจะทำการพลิกหรือว่าถ้าพลิกแล้วมันแตก
เอฟ ซีว่าขอให้ถูกนะครับเอฟซีอยากจะร่วมบุญ
มันพัง ผมก็จะ
ก็
ผมก็จะ
ถ้ามีบุญสัมพันธ์กันก็อนุโมทนาสาธุเนาะ
บอกตัว
จ้ะ
ค่ะ
เลขนะ
จ้ะ
ครับก็อยากให้ได้หมดทุกคนนั่นแหละ
ครับที่ผมเห็นแล้วนะครับผมเห็นมา
อยาก
ครับผม
แล้วผมจำได้แล้วผมจำได้แล้วนะพี่น้อง
ให้ได้หมดทุกคนนั่นแหละอยากให้ปังหมดทุกคนแหละอืมอยากให้ถูก
ครับอยากให้ถูกเนาะ
แต่ว่าเลข
หัวใจได้หมื่นหนึ่งนะครับ
อืมช่วยกันภาวนาช่วยกัน
อืม เรา
ใครที่อยาก
อธิษฐาน
จะได้
จะเฮงอยากจะปังอยากจะดังอยากจะรวยเหมือนเขานะครับ
ทำบุญร่วมร่วมกันเนาะ
ครับจะได้
อืมจะได้
เอาไป
มีบุญ
มาช่วยบูรณะวัด
ตำลาวนะพี่น้อง
ครับ
เผื่อท่านจะต้องการขาดเหลืออะไรเนาะ
เอาไปตำลาวนะครับอันนี้เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง
ครับผม
อืม
อืมก็คือขออนุญาตปู่ท่านแล้วปู่ท่านก็อนุญาตให้ขอได้
ถ้าท่านไหนที่ว่าบอกว่าไม่มีความ ไม่มี
ใช่ขออนุญาตแล้ว
ไม่ได้ถูกหวยรวยเบอร์กับเขาเจ้าทีนะครับ
อืม
หลวงตาก็อนุญาตแล้ว
ก็ลองมาปัดเป่า นะครับก็ลองมาปัดเป่าแล้วก็เสริมดวงเข้าไปกับพราหมณ์พุทธศิลป์ได้นะครับ
โอ้ใจหายอะไรอยู่
ข้างบน
โอ้ยก็สิ
อืม
ไปเข้าไปส่อง
ไปไปส่องมึงเอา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 
ครับไปเดี๋ยวพา เดี๋ยว เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปส่องครับผมครับ
เอาไปส่องให้ท่านผู้ชมส่องก่อน
ค่ะ
อ่าส่องส่อง
ครับ
เผื่อเขาเห็นไม่เหมือนเรา
นะครับ
ครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับสำหรับแนวทางของหมอกุ๊กไก่นะครับผมเนาะจุดธูปขอที่แม่ตะเคียนนะครับได้เลขมาสามเก้าศูนย์นะครับแล้วก็เห็นตอนธูปแตกนี่เป็นเลขแปดหนึ่งนะครับเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมเนาะยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ